สวัสดีค่ะ ตะเวนตกดินค่ะ นี่ก็ค่ำไวไว คราวเดียว พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ ย่างเล่น ตะเวนตกดินแล้ว อาบน้ำ อาบน้ำละเด้อหนาว หนาวได้ก็อาบได้เด้ออุ่ม อากาศหนาวก็อาบน้ำอยู่ พ่อใหญ่อูดอาบน้ำบ่
ครับ
อาบ
น้ำมูล
ฮะ
น้ำมูล
สิอาบน้ำมูลแล้วแรงเลยแม่นบ่
เอาสบู่ไปน้ำเด้อ
มันก็สิง่ายแท้
สบู่ไฟฟ้าไปน้ำพอ
ย่างออกกำลังกาย แน่ กำลังกายยามมื้อแลง กับคุณนาย ทองก็สิเป็นผู้ตรวจการ สำรวจพื้นที่ให้ ว่าเป็นจั่งใดปลอดภัยดีบ่ แนวหน้า ตะเวน ลักกอไผ่บ้านพี่บัว นั่นนั่น เห็นบ่พี่ชื่นเขาแนมอยู่ เออเด็กหน่อยมาลักกอไผ่เด้อ ลักกอไผ่แล้วลักกินกอไผ่แล้ว นั่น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 กระมวย เห็นบ่พี่ชื่นเขาแนมอยู่
เอากินละ
<laughs>
ลงมา
กินบ่ ทั้งกินทั้งย่าน อย่างเขาเห็นแม่นบ่ย่านเจ้าของบ้านเห็น พุ่น
จะดุดเข้าไปถอย เยอะไปถอย มามา
ออกมาออกมา
มา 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 ดุดเข้าไปหยัง
ขาวตัวดำ นี่ชายทองมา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  ไปไป โอ้เพิ่นสินอนแล้วตอนนั้นเพิ่นเปิดไฟละ มืดแล้ว นี่สินอนตอนเนาะมันค่ำแล้วเนาะก็เปิดไฟ สิเริ่มนอนแล้วมืดแล้ว เริ่มเปิดไฟแล้ว
เดินเดิน
คุณชายทอง หลักหากินกอไผ่เข้าไปเรื่อยสุดหลุดสุดทาง ปล่อยฟรีสไตล์กินสุดหลูสุดทางเต็มทางไป เริ่มจะมีสีขาวแล้ว ขาวของหญ้าเริ่มสิตายแล้ว ทั้งขาวทั้งเหลือง
มามามา
ก็ไผ่อ้วน ต้นกล้วยเพิ่น ย่างสำรวจหมู่บ้าน เป็นจังไดราษฎรสำบายดีบ่ อันนี้ทางบ้าน แก้ว โล่งแล้ว หญ้าแปนแล้ว บ่แม่นหน้าฝน เหลือแต่กอไผ่ ถ้าตัดออกแล้วก็บ่โป่งง่ายดอกค่ะ มา เด้อเด้อเจ้าของเพิ่นสิหายได้ โอ้ยเสียงท้องเศร้า เศร้าคักเศร้าแน่ เสียงเศร้า เมื่อยหลาย น้ำมันออกตีนอท้องไขมันออก หาหลอกกินกอไผ่บ้านนั้นบ้านนี้ ปั้นกันกับตั๊กแตน เขากอไผ่เขา ถ้าแม่นว่าอันเขากอไผ่คือสิแตนหมดเลยเนาะ เห็นแต่อยู่น้ำอันโคก น้ำท่าม เขาไปจังสิเอ้ย ตั๊กแตนหน่อย เตกสวดสวด กอไผ่นี่บ่มีใบ มีแต่กลาง เป็นชายทอง ติดใจกอไผ่เขาแล้วนี่ หมดละเด้อกอไผ่ บ้านสาวแก้ว เฮ้ยเฮ้ย ไปบ่ได้แล้ว ว้ายเสียงไผ่ลมพี่น้อง มันคือไผ่ดังแท้น้อ หูพึ่งแล้วหูพึ่งแล้ว บ้านสาวแก้วมีทั้งตัวหน่อยตัวใหญ่ เออเออ เออเออ ไปไป เล่น เล่นน้ำก้นเป็นฝูงเลย เล่นน้ำก้นเป็นฝูงเลย ไปแล้ว มืดมืด กว่าสิแล้วธุระพี่น้อง จนค่ำ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ